สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้ก็มาทำเสนอคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ หลังจากที่คลิปที่พิมพ์เล่าสู่กันฟังถึงประสบการณ์ที่ตัวเองเคยผจญภัยกับสแกมเมอร์มาก่อนทั้งผู้หญิงไทยทั้งสแกมเมอร์รวมหัวกันพยายามที่จะเอาเงินจากผู้หญิงไทยของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของลักษณะของสแกมเมอร์ซึ่งสาเหตุที่พิมพ์เสนอข้อมูลนี้ก็เพื่ออยากจะให้สาวๆที่กำลังท่องเว็บเดทหรือว่าเล่นแอปต่างๆในการหาคู่นะคะ ได้ตระหนักรู้ได้วิเคราะห์ดูว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่ตอนนี้ เขาเข้าข่ายการเป็นสแกมเมอร์ที่พิมพ์จะเสนอข้อมูลไปหรือเปล่า เพื่อที่คุณหากคุณรู้ว่าเขาเป็นสแกมเมอร์หรือว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นสแกมเมอร์ก็ถอยซะนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลาไปหาเป้าหมายใหม่นะคะ ที่ไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะ มันพูดถึงลักษณะสแกมเมอร์อันแรกก่อนนะคะ ก็คือหลังจากที่เราสมัครเว็บเดทมาสร้างโปรไฟล์เราต่างๆในเว็บเดทแล้ว ก็มีคนส่งข้อความมา ข้อความมาเป็นหน้ากระดาษ เอ สี่ บรรยายข้อความความรักความหลงความพิศวาสในตัวคุณ ตั้งแต่คำว่า baby honey sweetie ก็คือที่รักครับที่รักคะ คือมันไม่มีใครที่จะมาเรียกเราว่าเป็นที่รักทั้งๆที่เราไม่ไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ มันมันผิดวิสัย ครั้งแรกก็คือว่าที่พิมพ์เคยเจอมานะคะ ก็คือจะส่งมาเหมือนประมาณว่าให้เราตายใจประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่งคือแต่ละวันนี่คือจะส่งข้อความมาเป็นแพทเทิร์นมาเลยนะคะ พอส่งพอคุยได้สักพักหนึ่งก็จะบอกว่าเนี่ยคุณไปหาบ้านหาที่หาทางบ้านกี่ล้านผมก็จะซื้อให้คุณอันนี้นะคะ มันเข้าข่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเป็นสแกมเมอร์นะคะ เพราะว่ามันไม่มีใครที่เขาจะมาซื้อบ้านราคาหลายล้านให้กับเราทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นอะไรกันกับเราและอีกอย่างไม่เคยเห็นหน้าเห็นหนวดกันด้วยนะคะ อันที่สองก็คือเป็น pattern ของเมียตายมีลูกสองลูกหนึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจคือร่ำรวยมหาศาลร่ำรวยมากหาผู้หญิงไทยมาเป็นคู่ชิดมิตรคู่ใจอะไรอย่างเงี้ย คือคุณขาขนาดถ้ามันจะรวยขนาดนั้นแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ในต่างประเทศมันก็มีแฟนผู้หญิงต่างประเทศเยอะมากหน้าหลายตาที่มันจะหาแฟนได้คือมันเป็นอะไรที่ผิดวิสัยมากๆที่จะบอกว่าแบบเมียตายแล้วมีลูกอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น pattern ของสแกมเมอร์ที่พิมพ์เจอมาสองคนที่เล่าสู่กันฟังก่อนหน้านี้ก็คือ pattern นี้เลยนะคะ ที่เมียตายมีลูกอะไรเงี้ยโสดเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ย แล้วข้อต่อมาก็คือไม่เคยเปิดกล้องค่ะ ไม่เคยเล่น Skype ขอให้เปิด Skype ก็บอกว่าไม่เล่น ไม่เล่นเทคโนโลยี ไม่เล่น คือคุณขาโลกนี้นะคะ โลกนี้พัฒนาไปถึงดาวอังคารแล้วค่ะ เขาไม่อยู่หรอก แต่ว่าทำไมเมื่อคุณไม่เล่นเว็บ ไม่เล่น Skype ไม่เล่นอะไรต่างๆ แล้วทำไมคุณมาเล่นเว็บเดท ตั้งข้อสันนิษฐานนะคะ ว่าทำไมไม่เล่นเว็บเดท หากคุณอยากจะเช็คว่าผู้ชายของคุณมันมีตัวตนจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หากเขาบอกว่าเขาไม่เล่น Skype พิมพ์เคยเจอนะคะที่แบบว่าคนที่เพื่อนคุยนี่เขาไม่เล่นสกายคือเขาไม่เล่นคือเขา low เทคโนโลยี แต่เพราะว่าเขาคุยกับเพื่อนแล้วทีนี้เพื่อนนะบอกว่ายังไงคุณก็ต้องเปิดกล้อง หากคุณไม่เปิดฉันก็จะไม่คุยด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ยอมลงทุนที่จะไปให้เพื่อนเขา สร้างโปรไฟล์สร้างอะไรใน Skype ให้ก็คือสมัคร Skype อะไรเรียบร้อยอะไรเพื่อที่จะมาคุยกับเพื่อน เพื่อที่จะให้เห็นว่าเขาเป็นมีตัวตนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ฝากสาวๆไว้นะคะว่าบังคับให้เปิด Skype หากไม่เปิด Skype ก็ไม่ต้องคุย ไม่ต้องไปเสียเวลาค่าค่าไฟค่าอะไรต่างๆนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาคุยให้ตาเป็นหมีแพนด้านอนดึกดื่นค่อนคืนนะคะ ไม่ไม่คุ้มอะค่ะ อันต่อมาก็คืออ่า หลังจากที่พิมพ์พูดเรื่องการไม่เปิดกล้อง มันยังมีอ่า scam ที่มันล้ำหน้าไปกว่านั้นนะคะ ก็คือว่าอัด อัดวิดีโอ อัดคลิปไว้ อัดคลิปไว้ยังไง อันนี้คือเคยเจอมาแล้วนะคะ ก็คือว่า คุณเปิดกล้องให้ฉันเห็นได้ไหม มันก็เปิดนะ แต่ว่ามันก็นั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันอ่ะจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ต้องให้ลุกเดินให้ยกมือยกเท้ายกอะไรต่างๆ นี่คือมันถึงจะรู้ว่ามันไม่ได้อัดคลิปไว้ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ว่ามันหัวใสตอนเนี้ย มันอัดคลิปเอาไว้หลอกผู้หญิงไทยด้วยนะคะ แสบมากนะคะ และอันต่อไปที่จะพูดก็คือ ไม่เคยเจอหน้าเจอตาเจอหนวดอะไรเนี้ย แต่ว่าขอแต่งงาน มีพ่อแม่พี่น้องอัดคลิปอัดเอ่อไม่ใช่อัดคลิปสิ พูดทางโทรศัพท์หรือว่าอะไรต่างๆ โทรมาว่าขอคุณแต่งงาน คุณขามันไม่มีใครหรอกนะคะ ที่จะมาขอคุณแต่งงานทางอินเทอร์เน็ตทั้งๆที่ไม่เคยเจอหน้าค่าตากันนะคะ ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ ว่าหากลักษณะที่พิมพ์เอ่ยไปนี้คือสแกมเมอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้คุณคิดพิจารณาว่าคนของคุณน่ะ เป็นสแกมเมอร์หรือเปล่า แล้วก็รีบดึงตัวเองออกมาก่อนที่จะเสียเวลาไปมากกว่านั้นนะคะ ก็ฝากกันไว้มาตามกันต่อในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ